ครับพี่ก้องครับวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วครับผม
ค่ะ
บรรยากาศเป็นไงครับวันนี้ทีมกับทีมนักแสดง
วัน นี้โชคดีนะคะว่าอากาศทุกคนเย็นกันหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการพวกเราทุกคนก็ตรวจ ATK กันแล้ว เพื่อความปลอดภัยทั้งทีมงานและนักข่าวทุกคนนะคะ ก็ราบรื่นแล้วก็ บวงสรวงมาอย่างเรียบร้อย แล้วก็รู้สึกปิติดีใจนะคะว่าละครก็ใกล้จะออกอากาศแล้วในเดือนมกราคมนี้ ก็โอ้ก็ปลื้มนะคะ พี่คิงนะคะ
พี่คิงครับกับเรื่องนี้การันตีให้หน่อยว่ามันจะแบบฟินเวอร์เสิร์ฟขนาดไหนครับพี่
ครับ จริงๆมันเป็นเคมีใหม่ๆนะครับสำหรับมันเป็นเคมีใหม่ๆสำหรับซีรีส์วาย เพราะว่ามันมีเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหนือธรรมชาติเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราลองมาดูกันว่า ความที่เป็นผีเป็นวิญญาณเนี่ยเขาจะรักกันได้ยังไงเนาะมันก็เป็นเคมีใหม่ๆของเรื่อง
คาดหวังขนาดไหนเพราะว่าสองเรื่องที่ผ่านมาก็สร้างกระแสไว้โอ้โหเยอะแยะเลยเหมือนกัน
ก็ คาดหวังเนาะพี่ก้องเนาะ
คาดหวังอีกค่ะจริงๆทำทุกเรื่องนะคะ ก็เหมือนเรามีลูกออกมาใหม่ทุกคนนะคะคือเราทำงานอะไรมาใหม่ๆ มันก็เหมือนเราสร้างประติมากรรมใหม่ๆทุกครั้งแค่นั้นเองสองเรื่องที่ผ่านมา มันก็เป็นประติมากรรมที่เสร็จแล้ว เรื่องนี้ก็เหมือนกับสิ่งใหม่ๆที่เราสร้างมา มันก็เหมือนออกลูกใหม่ ก็อยากให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จ ก็อยากให้ทุกคนในเรื่อง โด่งดังแล้วก็มีงานต่อแล้วก็ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนรับบทเป็น
เนาะ
ผู้ดัน <laughs> เต็มตัวในเรื่องของ part สายวายพี่ก้อง
โอ้โหต้องให้พี่คิงนะคะพี่คิงกับน้องบอส
ให้พี่ก้องมากกว่า
ไม่หรอกค่ะก็จริงๆก็เราก็ได้ร่วมกัน3บริษัทก็น้องบอสพี่คิงพี่ก้อง ก็ถือว่าอยากทำในสิ่งที่แปลกใหม่
ครับ
นะคะ เราก็ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆจริงๆมันเป็นการสอนบทเรียนเนาะพี่คิงเนาะ
ใช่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 
ให้ได้บทเรียนใหม่ๆใช่ไหมคะพี่คิง
ครับมันก็เป็นโจทย์ใหม่ๆที่ผู้จัดเราปกติพวกพี่ก้องจะจัดละคร prime time เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้มาทำซีรีส์วายเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอน้องรุ่นใหม่ ได้ร่วมแสดงกับนักแสดงใหม่ๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ออกมาพี่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจครับ
จริงๆพี่ชูเองก็ที่จะร่วมกับเราด้วยนะครับพี่ชูดาภาเขตเขาก็
ครับ
happy นะเพราะก็ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆด้วยจากการทำโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่คุยกันตลอดอะครับ
นะครับ บอสมีอะไรไหมคะลูก
พูดถึง
ได้ครับ <laughs> อ๋อครับผม
พี่บอส
รู้สึกไงบ้าง
ซีรีส์ โอเคครับดีใจครับที่ซีรีส์เรื่องผมกับผีในห้องก็เราคาดหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็จะรักซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็มันเป็นซีรีส์แนวใหม่นะครับที่อยากให้ทุกคนลองแบบเปิดใจลองดูกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับว่าคนกับผีเขาจะรักกันได้ยังไงแล้วก็ ปลายทางเงี้ยครับมันจะไปกันทางไหนครับผม
ได้แบบ
พูดถึงพระนายของเรื่องบ้างครับ
มา พี่แป๊ะ
กับแรงครับผม
ครับผม
ประกบคู่กันครั้งแรกเลยครับ
ครับผม ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นที่แบบเป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับที่ได้เล่นเต็มตัวอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากที่ได้เล่นกับพี่นัทด้วย
ในเรื่องมันจะมียังไงบ้างครับผมเนี่ยเล่าแบบ spoil ให้ฟังนิดนึง
ยังไงครับ
จริงๆในเรื่องนะครับเราว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบว่าครบรสมากๆแค่เปิดมาตอนแรกเนี่ยก็ตื่นเต้นได้บรรยากาศของความเป็นหนังผีอยู่แล้วด้วย แล้วก็คือเรื่องของฉากแบบ love scene หรือว่าแบบฉากจิ้นๆอย่างเงี้ยก็เยอะมากอีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะว่าแบบเรื่องเนี้ยมันแบบครบรสทุกอารมณ์จริงๆครับ
เป็นเรื่องแรกของน้องด้วยได้สอนอะไรน้องบ้างไหมคะ
ก็จริงๆส่วนมากเป็นแบบสายให้กำลังใจแล้วก็แบบคอย support มากกว่าครับ
ที่ คนไหนถึงเลือกเป็นน้องสองคนนี้เข้ามารับบทนี้คะ
อะไรนะ
เพราะอะไรถึงเลือกเป็นน้องสองคนนี้เข้ามารับบท
นี่ค่ะพี่คิงเลยค่ะ พี่คิงเลยค่ะเลือกกันอยู่นานมากพี่คิงค่ะ
ครับเราก็
เคมีอะไรของน้องสอง
cast กันอยู่นานเลยครับเนี่ยครับแล้วเราก็ปรึกษากันสุดท้าย เราก็ลองเอาสองคนเข้ามา เวิร์กช็อปกันดูนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีเคมีใหม่ ๆ เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องติดตามกันครับ ว่าเคมีใหม่ ๆ นี้จะทำให้คนดูรู้สึกฟินจิ้นยังไงบ้างครับ
คือจริง ๆ แล้วในตัวจริงเขาสองคนนะคะนอกจากในละครแล้วอะตัวจริงนอกจอเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเบื้องหลังที่เราเห็นนะเนาะเขามีความเอื้อเฟื้อมีความน่ารัก มีความ โอ๊ยพูดไม่ถูกอะต้องดูกันเองเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีถ่าย moment ให้ดูใน story ต่างๆ หรือที่ต่างๆพี่ว่ามันเป็นคู่ที่เข้ากันนะพี่คิงเนาะพี่บอสเนาะ
ผู้จัดฟินเองแล้วนะ ผู้จัดฟินแล้วหนึ่งที่เหลือก็ต้องน้องสองคน
สองคน
มาลูก
มาได้อยู่
ยังไงครับในเรื่องของเราสองคนครับ
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้แสดงเรื่องนี้ค่ะถือว่าเป็นแบบความท้าทายใหม่ ๆ ด้วยค่ะ แสดงเป็นแบบเป็นบทที่แบบว่าเห็นผีครั้งแรกด้วยก็ท้าทายมากเลยค่ะ
ครับดีครับ
ครับผมก็สำหรับกรีนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ด้วยความที่ในเรื่องมันแปลกใหม่ แล้วก็ในบทเนี่ยก็ ให้เราเนี่ยได้ลองอะไรใหม่ ๆ ด้วยได้เห็นแบบทุกคนได้ลอง skill ใหม่ๆทุกคนเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับ
ฝากกันนิดนึงครับผมจะได้ชมกันเมื่อไหร่ครับ
อ่ะ ให้สองคนฝาก
ครับผมก็ฝากผมกับผีในห้องด้วยนะครับผม Something in My Room ครับ ก็น่าจะได้ชมกันต้นปีนี้นะครับใช่ไหมครับ
ครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ เพราะว่าทางทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากนะครับ แล้วก็ห้ามพลาดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ เพราะว่าเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบเลย
ใช่
มีคนหนึ่งคือพี่แทนนะคะนักแสดงตัวแทนนักแสดง ผู้ใหญ่ที่มาร่วมกับเราด้วย พี่แทนเป็นไงบ้างละครวาย
อาวุโส เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับซีรีส์วายนะครับ ก็เล่นมาเกือบจะทุกบทบาทแล้วนะครับ แล้วก็ เป็น มีความยินดีนะครับที่มาร่วมงานกับพี่คิงอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทีมงานกับพี่ก้องนะครับแล้วก็ได้มาแนะวิธีการหรือได้มาบอกน้องๆถึงเคล็ดลับเทคนิคอะไรนิดๆหน่อยๆในเวลาเราถ่ายทำนะครับรู้สึกว่าเราสนุกกับงานนะครับแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับผีในห้องนะฮะซีรีส์วายนะครับเรื่องใหม่ของช่อง3นะครับผลงานแล้วก็ฝากติดตามน้องๆ2คนด้วยนะครับทั้ง3คนนะครับแล้วก็ทีมงานของพวกเรานะครับขอบคุณมากๆครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ